ตีจับอันไหนตีจับอันนี้ จับอันนี้จับให้จับอันนี้ อุ้ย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  โอ้ เอามา
จี๊ด
โอ้โห กรงเล็บพยายาม จิกเขาไม่ได้ จิกไม่สงสารเลย โอ้ย
ไปไหนคุณแม่
ใครอะ
มา สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พี่แม่ยืม iPad พี่แพทมาก่อน ยืม iPad แพทมาหน่อย เดี๋ยวหมูเอา
iPad
iPad แบบใหญ่โต
อยู่
สวัสดีทุกคนเลยค่ะ
น่าจะได้ ตั้งแต่ไหน
กดครบหรือยังกดครบกล้องหรือยังไม่รู้ พี่แม่ไปดูให้หน่อยสิว่านั้นกดหรือยัง
อันไหน
เครื่องนั้นอะ
กดแล้ว ได้
ใส่กระดุมให้หน่อย เรียกเพื่อน
มา
เราจะ
ต้องไปบ้านได้ที่เรา
พูดไม่ได
ไปเรื่อย้
พูดไม่ได้ พี่ เสื้อโปโลแขนยาวป้ายกัปตันอเมริกา ใคร อุ้ยแต่ว่าแทบไม่ได้รีวิวเลยนะโปโลแขนยาว นานๆจะรีวิวสักครั้งหนึ่ง มัน เป็นป้ายน้องใหม่เนาะช่วงนี้เราก็จะเป็นป้ายมาใหม่อยู่นะคะ เปิดรีวิวเสื้อโปโลแขนยาวป้ายกัปตันอเมริกา ใครตามงานนี้มาลองดูป้ายใหม่กันนะคะ
ไม่ไม่
สวยแน่ๆเห็นแล้วสวยแน่ๆ แป๊บนึงนะดูก่อนว่าเพื่อนๆมากันหรือยัง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ไบโอ พี่ไบโอมาแล้วหนึ่งคน เฮ้ยเห็นกี่โมงก่อนเวลาเราไลฟ์เนี่ย คืออะไร
ไม่ดู เหนียวให้ดูหมดเลย
ที่ช่วงนี้ก็จะได้เห็นหน้าเห็นตาป้ายกัปตันอเมริกา บ่อยๆนะ ที่น้องเป็นป้ายใหม่ น้องเป็นป้ายมาใหม่กำลัง test หนูกำลัง test งานเขาอยู่เพราะว่ามาครั้งแรก แต่เขาสวย เขาใหม่เด้อ เดี๋ยวใส่มาใส่พี่ด้วยนะต่อลายทางใช่ไหมน้องจะมีเซ็ตที่เป็นลายทางอย่างนี้นะ เซ็ตสีพื้นอย่างเงี้ย ใครตามหางานโปโลคอปกแขนยาว หล่อๆเลยแชป อันนี้ 3,900นะใครเอาตัวรีวิวแจ้งนะ 3,900ไอ้ที่ใส่ไม้แขวนนั้น ที่เท้าเลย ใช่ไหม เออ เดี๋ยว ไม่เอา ไม่เอา มาค่ะ เสื้อโปโลคอปกแขนยาวป้ายกัปตันอเมริกานะคะตัวแรก ม้าใหญ่พี่ ตัวแรกก็ม้าใหญ่ไปก่อนเลยนะคะใครรับได้ทุกตัวโหแล้วตัวนี้ดูเอ็กโคใหญ่ๆเลย น้องเอ็กโคแล้วหล่อเลย เอ็กโคหน้าหลังเลยค่ะ72อุ้ยออกไปแล้วงวดที่ผ่านมาเนาะ <laughs> เกี่ยวกันไหม อันนี้อะไรนี่ แบรนด์อะไรไม่รู้น้องใส่มาเอ้า น้องแชปน้องแชป มาใส่มาเลยใส่มาเลยใส่มาใส่มา ในบ้านต๊อกถ้าสนใจก็สอบถามได้นะพี่มันมองไม่เห็นคอมเมนต์อ่ะ ถ้าคอมเมนต์อะไรมาไม่เห็นอย่าว่ากันนะ กางเกง OS กางเกง oversize เหรอพี่ มีขาสั้นรวมผ้า oversize อยู่ มาใส่ไม่แขวนแล้ว มีแขนแบบนี้ด้วยทุกคนหล่อๆเลยครับผมแขนต่อ นี่วินเทจนะ แล้วก็มีลายด้วยนะมีลายทางแบบนี้ด้วยค่ะ 3,900 นะใครรับจัดไปเลย วินเทจ ไซส์ก็จะประมาณ S M L XL 2XL มาใหม่นะคะ มาใหม่ ใครตามหาโปโลแขนยาวต้องมาเลย ลายทางสวยๆเลยจ้า เห็นไหม โอ้โห อะไรอะ สีก็ ตัวนี้หล่อมากครับผม หล่อๆเลยคอตั้ง ส่วนมากจะเป็นสีพื้นนะคะ สีพื้นเยอะนะ ร้อนจัง สีพื้นจะเยอะหน่อย สอบถามมีทหารไหม ทหารลงเท่าไหร่ก็หมดพี่ ลงเท่าไหร่ก็หมดอ่ะ ช่วงเนี้ย ก่อนสงกรานต์ลง2ป้าย3ป้ายหมดเกลี้ยงเลยตอนเนี้ยพี่
ดูที่
พรุ่งนี้มีเปล่าไม่รู้นะ พรุ่งนี้มีเปล่า อ๋อ พรุ่งนี้มี พรุ่งนี้มีกระทิง พรุ่งนี้ทหารมีกระทิงนะ <laughs> ทหารพรุ่งนี้มีป้ายกระทิงมาจ้ะ นี่ มีโทน ยกมาเลย
เอา
สวยๆเลยมา
เด็ก แดงน้องของเพื่อน ดูกูก็ต้อง
จริงผู้หญิงก็ใส่ได้นะ มันจะมีเป็นแบบ half zip แบบนี้ด้วยนะทุกคน มีเป็น half zip ด้วยนะ แต่ผ้าสะอาดนะ ใครอยากได้จัดไปครับ 3,900 นะ มี half zip ด้วย ใส่ได้ทั้งปีเลยจ้ะ มีแขนสั้นด้วยนะ โปโลก็จะมีแขนสั้น มีแขนยาวนะ half zip ใครรับจัดมาเลยค่ะ สะอาดเลยอะ ผ้าไม่ได้หนามากนะทุกคนมันก็ใส่ได้ตลอดนะ
เจ็ดปี เรา
ใครรับพิมพ์มาเลยป้ายห้อยจ้ะใหม่นะเนี่ยใหม่ ไซส์ก็ไม่ได้แบบว่าโอเวอร์นะทุกคนไซส์รวมนะ ลูกหนึ่งก็150ตัวบวกลบอยู่นะ ที่ไม่เอาราวมาแขวน ส่วนมากเป็นสีพื้นนะคะ สีพื้นจะเยอะ ป้ายห้อยอีกแล้วค่ะ เอาไปใส่ทำงานได้นะนี่
พัดไปไหนวะ
แพทไปเข้าห้องน้ำ นั่นเอาอะไร ยกมาเลยน้องใครรับได้ทุกตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเอาข้างหลังมาแขวนให้พี่ขอบคุณมากค่ะ อ่ะพี่มาโชว์ก่อนเดี๋ยวจะต้อง
ต้องส่งแล้วส่งเลย
จะเอาจ้ะ จะเข้ามาที่โกดังอะไรได้เลยนะ ใครชอบ ลาย โชว์ให้ดูทุกตัวเลยนะ ถ้าใครรับนะคะ ได้ทุกตัวเลย โชว์นะ ป้าไม้ใหญ่ เฮ้ย ลายสวยนะเนี่ย ดำแดงเมื่อกี้ พายุเข้าเหรอคะ คุณประสิทธิ์บอกพายุเข้า
เขาต้องรีบสั่งของไปนะ
เดี๋ยวมันก็ออก <laughs>
ต้องรีบสั่งของไปขายนะ บอกยัง
ใครล่ะ
พ่อ เข้ารีบสั่งของ
<laughs> พายุเข้าให้สั่งของเลยเหรอ
รีบสั่งของเลยเดี๋ยวสั่งไม่ได้นะ ไม่มีของขายนะพ่อ
ใครรับเอาเลยนะพี่
เข้าได้
คือเอาไปขายถูกๆได้เลย 59 2 ตัว 100ก็ได้นะพี่ งานนี้แบบ ขายได้ทั้งปี โอ้โห ได้เยอะอ่ะ นี่เยอะอยู่นะ นี่นับอยู่ บางตัวจะเป็นฮาร์ฟซิปนะ โอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ <laughs> เยอะมาก โอ้ โอ้ ใครรับ 3,900 นะ ไม่มีค่าส่งนะ ได้ทุกตัว สวยอะ สีอย่างเงี้ย ใส่แล้วดูผู้ดีผู้ดี สีพื้นเยอะนะ ลวดลายน้อยนะคะ แบบแขนสั้นก็มีนะ เผื่อใครอยากได้ตัวแขนสั้นที่ร้านมีนะจ๊ะ ใครอยากได้อะไรสั่งเลยนะเดี๋ยวจะไปส่งของแล้วเนี่ย นี้ไปเร็วนิดนึงจ้ะ มีหลายที่ มีแบบ หลายขนส่งที่ ไปไม่ทัน
4 โมงเหมือนเดิม
<laughs> พูดไปแล้วว่าจะไปเร็วว่าจะไปเร็วพี่เอ็ม
เหรอ เออ
ใส่ร้าย
4 โมง โมง
ป้ายห้อยโอ้ เยอะจังอะ รีวิวจริงใจเปิดให้ดูทุกตัว มา
อืม
ไปรับตัวรีวิว ได้ทุกตัวจ้ะ ได้ทุกตัวนะโชว์ให้ดูทุกตัวนะ ลงยัง โอเค
อืม
สวยสวยสวยนะพี่เบลใหม่เลย สวยอยู่ อ่ะใครจะรับนะคะ 3,900 แคปหน้าจอได้เลยจ้า